ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Pongchannel กันนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาดาบโยรุนะครับ ไม่ใช่ดิ มันเรียกว่าดาบดาบเยโรเวดนะครับ ก็วิธีการหานะครับ ก็ นี่อ่าเดี๋ยวนะ นี่ ต้องไปเกาะ ต้องเกาะไปไปเกาะหมู่ไอเลนนะครับ แล้วแล้วคุณก็ต้องตีตัวตัวนี้ นี่ตีตัวตีตัวโมไอนะครับ ให้ได้หัว มันจะเป็นหัวนูบนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ได้ก่อนนะ มันก็ได้ยากอยู่นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ได้ยากขนาดนั้น ยังไม่ได้ ชื่อชื่อ แล้วก็ค่ายากหน่อย นี่นี่ มันจะเป็นรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่นี่ นี่มันจะเป็นอันนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ พอคนได้แล้วนะครับ ตามผมมาเลยครับ พอทุกคนได้นะครับ เดินมาตรงนี้เลย มันจะมีประตูอยู่ตรงนี้ ให้ทุกคนเดินไปนะครับ นี่ แล้วมันจะเป็นที่เสกบอส พอคุณเสกเสร็จปุ๊บ อ่ะ นี่ มันจะมีแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ให้อยู่ มันจะมีประตูข้างหลังให้เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็คุณจะเกิดตรงนี้ใช่ไหม แล้วคุณก็ บินผ่านไอ้ตรงตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ เห็นในตรงนั้นใช่ไหม นั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณเลเวลเยอะแล้วคุณสามารถรับ quest ตรงนี้ได้ นี่ มามา เดี๋ยวผมพาให้ดู อุปกรณ์มันจะมีหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ได้ยากครับ ตอนนี้ก็ อืม อาจจะยากสำหรับทุกคนก็ได้ เออผมโดนนุกตี ชื่อ ผมแนะนำนะครับ ใช้ผลหมาช่วยตีน่าจะดีนะ เพราะว่าผลหมามันเสกลูกน้องได้ อืมอืม ตอนนี้คุณก็จะใกล้ตายแล้ว ไม่ได้ยากนะครับก็ หรือคุณจะเสกหมามาตีอย่างเดียวก็ได้นะ นี่ก็ได้เหมือนกัน เออเออเออผมรอฟ้า อืม โอ้ งูมันตีเร็ว แตก ผมไม่ได้นะครับ แต่แต่อุปกรณ์ผมมีอยู่ อย่างแรกเลยดาบ มันจะเป็นดาบโยรุนะครับ ก็คือนี้เลย นี่ สก นี่ นี่ครับ อันนี้ผมใส่สีฮาคิอยู่ นี่ถ้าปกติมันจะเป็นสีแบบนี้เลย แต่ผมใส่ฮาคิเรนโบว์มันเลยเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ skill แรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นพายุทอร์นาโดออกไปนี่ สีเหลือง แต่ใส่ฮาคิมันก็จะไม่เกี่ยวนะ skill ที่สองคุณต้องกดค้างนะครับ นี่มันจะเป็นแท่งๆเหมือนเมื่อกี้เลย นี่อันนี้คือดาบโยรุนะครับ นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้อีกที นี่คุณต้องกดค้างๆนะครับ ถ้ากดทีเดียวเดี๋ยว กดปุ๊บมันจะนี่ ส่วนส่วน accessory มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ accessory อันนี้มันเป็นหาง เออหางฉลามไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะบวก เอช พี เจ็ดร้อยห้าสิบ เออ ความป้องกัน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ความตีแรง เอ้ยไม่ใช่ดิ แบบตีหมัดธรรมดาจะได้ จะบวก เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ดาบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แล้วก็ เออ บวกพลัง พลังผลปีศาจอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ แล้วก็บวก speed บวกห้านะครับ แต่ผมแนะนำนะ ใส่อันนี้ดีกว่า นี่ใส่อามัดดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เย้